สบายดีทุกท่าน ดังที่เราได้ลงคลิปไปคลิปที่แล้วนี้เนาะเกี่ยวกับอันน่ะเหรียญ การสร้างเหรียญปู่คำตาเนาะ ก็เลยว่าได้รับอันน่ะการตอบรับ มาเป็นอย่างดีเลยแต่ว่าต้องขอขอบใจนะสำหรับอันน่ะทุกท่านที่ให้ความสนใจโดยเฉพาะกับแม่นผู้ที่ศรัทธาในบารมีของปู่นั้นมื้อนี้ข้าพเจ้าจะมาเว้า เกี่ยวกับว่ามื้อที่ว่าเราจะเปิดรับมวลสารนั้นเนาะก็พอดีได้ได้รายละเอียดแล้ว พอดีเราจะเปิดรับมวลสารวันที่ยี่สิบแปดนะวันที่ยี่สิบแปด เดือนสิบ สองพันสิบสี่ก็คือในไวๆนี่แหละเนาะแล้วก็จะปิดรับวันที่หกเดือนสิบเอ็ดดังนั้นแล้วท่านใดที่ว่ามีมวลสารก็สามารถส่งเข้ามาได้เนาะสำหรับมวลสารของทุกคนที่เราได้รับนั้นเราก็จะได้มีนี่เนาะอาจจะมีการจดบันทึกไว้ข้างแน่เลยเนาะทุกมวลสาร ประเภทใดประเภทใดเนาะเพราะว่าเราจะได้ เอาไป ถวายต่อปู่เนาะก็คือได้ไป แจ้งต่อปู่หรือว่าไปถวายให้เพิ่นเราก็จะได้มีเนาะชื่อเสียงเรียงนามสำหรับ ทุกคนที่ว่าเฮ็ดบุญร่วมเฮาในครั้งนี้ในการส่งสนวนมวลสารของพวกท่านมานั้น ฉะนั้นแล้ว ข้าพเจ้าก็ ฝากขอบใจเนาะสำหรับทุกคนที่ว่ามี จุดประสงค์ที่จะร่วมบุญนำก็ขอให้ทุกคน ได้อานิสงส์ผลบุญได้ ในการถวายสิริมงคลวัตถุในครั้งนี้ถวายมวลสารในครั้งนี้ เนาะ ขอให้ทุกคนนั้น มีสุขภาพแข็งแรงเจริญในหน้าที่เวียกงาน อายุวันนะภาละเนาะก็ขอให้ยืนยาวเนาะดังนั้นแล้วก็ ขอ ขอบใจทุกคนเนาะขอขอบใจล่วงหน้าสำหรับทุกคนที่ร่วมบุญในครั้งนี้ แล้ว หลังจากเราได้รับมวลสารแล้วข้าพเจ้าก็จะ โพสต์ลงตื่มเนาะ ขอบใจสำหรับทุกคนที่ร่วมบุญในครั้งนี้ขอบใจ